Just to be with you.
กำลังมองหา game pass กันอยู่หรือเปล่า แนะนำ Starbucks Stone Gift Game Pass ราคาถูก ส่งไว Robux กลุ่ม เข้ากลุ่ม 15 วันสั่งซื้อได้ทันที ไก่เทพหลากหลายใน Roblox มีให้เลือกมากมาย เข้าไปดูในเว็บได้เลย และมีบริการฟาร์มเกมต่างๆ มากมาย เกมดังหลากหลายเกม ลิงก์อยู่ใต้ description จัดไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็จะอยู่กับเกม Arise Crossover นะครับผมก็สอนวิธีการ ทำ Double S นะครับในอัปเดตปัจจุบันนะครับ สามารถ craft ได้แล้วนะครับ อย่างแรกที่ต้องมีนะครับก็คือตัวละครนะครับ ตัวทุกระดับนะครับ ผมก็จะทำ คิสรุนะครับคิสรุ ก็ อย่าลืมปลดล็อกมันนะครับ อย่าลืมปลดล็อกมันอย่างเช่นเดี๋ยวผมมีตัวคิสรุ A ตัวหนึ่งนะครับนี่ เนี่ยผมไม่ได้ปลดล็อกนะดูนะ ผมไม่ได้ปลดล็อก เราก็จะใช้ไม่ได้นะครับ อย่าลืมปลดล็อกด้วยนะครับ บางคนล็อกไว้ แล้วถามว่ามัน bug มันไม่ได้ bug นะ มาที่ตู้นี้นะครับ ตรงจุดเกิดโลกSolo Leveling เนี่ยนะครับเนี่ยจุดเกิดอยู่นี่ นะครับ เราก็เดินมาเนี่ยมันจะเขียนว่า Shadow Upgrade นะครับผมให้เราใส่นะครับ เห็นไหม E เราก็ใส่ E D เราใส่ D นะครับใส่ D ใส่ C ใส่ B นะครับ A ไม่มีเพราะว่าลืมปลดล็อกเห็นไหมนะครับ ไม่ได้ bug นะครับ ให้น้องกดออกนะครับ แล้วก็มาปลดล็อกมันนะครับ A อยู่ไหน A อยู่นี่นะครับ A อยู่นี่อ่ะแล้วก็ปลดล็อกคราวนี้ปลดล็อกได้แล้วครับ ก็ใส่ไปเลยครับ อย่างละตัวนะอย่างละตัว ตึ๊บนี่ครับผม Double S นะครับ ใช้ gem 50ใช้ gem แค่ 5M หรือ 59 ticket นะครับ ซึ่ง gem ผมมีเหลือนะครับนี่ gem ผมมีเหลือเยอะ ตัวละครที่จะได้ก็จะเป็นนี่ไง Double S นะครับ ได้มาแล้วนะ นี่ก็คือเสร็จแล้วน้องก็ไปเก็บเลเวลได้เลยอยู่ที่เลเวล1เห็นปะวิธีการถ้าน้องอยากได้ตัวรับน้องก็ต้องลงขยันลงนะครับ เนี่ยผมก็เก็บไว้อยู่นะครับ ผมก็พยายามลงเพนอยู่นะ ลงเพนหาเพน ให้ครบนะครับหรือก็คิสรุนี่ขาด rank A นะถ้า rank A นี่นะครับได้หลายตัวเลยขาดคิสรุ A นะก็รอ A อยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการทำ Double S และเดี๋ยวแถมด้วยระบบไอ้นี่นะคนคำถามมาเยอะมากนะครับว่าพี่ครับตั๋วทองเอาไว้ทำอะไรนะครับ นี่ ตั๋วทองนะครับ เอาไว้ทำอะไร ตั๋วทองก็คือเอาไว้ซื้อของในร้านค้านะครับ เทียบเท่ากับ Robux นะครับ ตั๋วทอง1ตั๋วเทียบเท่ากับ Robux ก็ให้น้องกด Ticket Shop นะครับปั๊บเนี่ยครับมันจะขึ้นตั๋วทองที่น้องมีนะครับน้องก็สามารถซื้อได้เลยครับ น้องจะซื้ออะไรก็ซื้อได้ แต่พี่มีหมดแล้วเฮ้ย instant อะไรอะไร จะ remove time take เฮ้ย ดีป่ะเนี่ย เอาดิ ใส่ดิ เนี่ย เห็นป่ะ ผมซื้อเพิ่มเลยนะครับ เนี่ย ซื้อเพิ่ม สบายๆ เนี่ย ใช้ตั๋วทองซื้อเห็นไหมครับ เนี่ย น้องก็เล่นมาฟาร์มเอานะครับ ฟาร์มเอา ตั๋วทองก็ได้เรื่อยๆนะครับ ได้เรื่อยๆ โอเค ก็นี่เป็นอัปเดต อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ที่มีเกาะมดเพิ่มขึ้นมานะ เดี๋ยวผมอัดคลิปสอนวิธีการทำวิธีการสู้เกี่ยวกับเกาะนกน้ำเอ้ยเกาะมดนู่นเกาะมดใหม่นะไหนว่าเกาะมดใหม่ เกาะมดใหม่อยู่นะวะ อ๋อมันยังไม่โผล่นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาโอเค ก็ต้องรอนะครับ รอเวลาเดี๋ยวเกาะมดเกิดนะ เดี๋ยวยังไงทำคลิปสอนนะครับงั้นก็ มีคำถามอีกนี่หว่า มีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คืออาวุธนะครับ อาวุธใช่ลืมสอนเรื่องอาวุธนะครับ เพราะมันมาอัปเดตเดียวกับไอ้นี่ครับ อัปเดตเดียวกับ craft นะครับ อยู่ข้างกันเลยนะ enchant เนี่ยนะครับ มันใช้ไอเนี้ย rare power dust อะผมยังหาไม่ได้เลย rare power dust คืออะไรนะครับ เนี่ย คือต้องย่อยเหรอ ต้องย่อยป่ะ เดี๋ยวผมลองเนี่ยลองย่อย ขายก็ได้ตังค์ rare power dust คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยมันก็ได้แค่ขาย ย่อยตรงไหนไม่เห็นมีให้ย่อยเลย เขาบอกว่า เลือกอันล่างเนี่ยคืออัปเกรดนะครับ ใช้ของเหมือนกัน3ชิ้น1 2 3เหมือนกัน3ชิ้นนะครับ มันก็จะขึ้นอีก rank หนึ่งเห็นไหม damage จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า นะ แล้วเพิ่มอีกได้ปะไม่ได้แล้ว เพิ่มอีกไม่ได้แล้ว เกียร์ อ้าว bug อีกอะต้องออกเข้าใหม่นะครับต้องออกเข้าใหม่ โอเค เอา ออกเข้าใหม่ นี่ มันขึ้นอีกได้ปะ ขึ้นกดนี้กดตรง ไม่ใช่ดิ เอาขึ้นได้เรื่อยๆเหรอ เดี๋ยวเพิ่งนี้ถ้าอย่างนี้ผมปั๊มดาบของผมไปเรื่อยๆได้ไหมเนี่ย ทำไมดาบที่ผมใช้ damage แค่3เองวะ เฮ้ยทำไม damage 3อ่ะ use screen Use screen เสร็จแล้ว base damage 10M อ๋อโอเคโอเคหมดปัญหาใช้แค่ skin มันไม่ก๊อปแล้วอะ ทุกครั้งมันจะก๊อป damage ที่แรงที่สุดตอนนี้ระบบมันเปลี่ยนไปนะครับ ระบบเปลี่ยนไปอ๋อ อ๋อดาบนี้มันมีให้ use เลยนี่เป็นถือเป็น skin exclusive ไอ้นี่ก็เป็นดาบ อ่ะนี่60มันอัพได้ไหมเนี่ยน่าจะอัพได้แหละแต่ผมไม่รู้ไงว่าอัพเพิ่มอีกได้ ลองกดดิ อ๋อถืออยู่ไม่สามารถยุ่งมันได้เดี๋ยวผมลองไปซื้อมานะครับลองอัพดูว่าอัพอีกได้หรือเปล่า ก็ ค้อนที่ผมใช้อยู่นะครับจะเป็นค้อน ไม่ใช่ค้อนเนี่ยเป็นดาบนะครับเป็นดาบที่ damage 30 ล้านนะครับแล้วก็ผมเอามารวมกันนะก็กลายเป็น62 ล้านนะสมมติว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเริ่มต้นเนี่ยเรามีดาบพวกเนี้ยนะครับเรามีดาบพวกเนี้ยแล้วก็ซื้อ3เล่มแล้วก็เอามาเคาะซื้อแม่งตรงนี้เลยอยากรู้2 3 4 5ซื้อมาเยอะอยากรู้ว่ามันรวมกันได้ป่ะ เพื่อความรู้มา ดาบผมซื้อมาเมื่อกี้เยอะนี่ดาบนี้ก็เยอะนะ เนี่ย damage สมเข้าไป สมเข้าไปเอากดผิด ผสม โอเค ไปไหนละนี่ ส่งเข้าไป โอเค ส่งเข้าไป อ่ะ แต่ว่า ผม เป็น rank D น่าจะไปได้ถึง rank S นะนี่ตอนนี้อยู่ E ใช่ไหม เนี่ยตอนนี้อยู่ E A ก็เอาออกเป็น rank เมื่อกี้ rank D นี่ไงได้ D เนี่ย อ๋อนี่ไปต่อได้ A แล้วก็ยกเลิก rank D เป็น rank C ใช่ไหม เดี๋ยวเนี่ยไปได้อีกไปได้เรื่อยๆครับไปได้เรื่อยๆแปลว่าเอาละตังผมที่ผมมีผมปั๊มดาบแล้วแต่มันไม่มี auto sell อ่ะ ไม่มีระบบ sell อ่ะรกกระเป๋ามากเลยได้แล้วเดี๋ยวผม craft ดาบของผมเป็นระดับ A เพราะตังผมมี30 billion นะครับ30 billion ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะก็ อย่าลงทุน craft เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไป craft ดาบ end game ก็ได้นะดาบท้ายเกมอ่ะอยู่ อยู่เกาะมดอยู่เกาะ ไม่ใช่เกาะมดดิไอ้นี่โลโก้บีนนะครับ มดจะอยู่ มันอยู่แถวแถวนี้แหละแถวแถวนี้จำไม่ได้เหมือนกัน มันจะอยู่แถวแถวนี้แหละโอเค นี่เดี๋ยวผมบินมาซื้อแป๊บนึง ก็ ดาบที่ดีที่สุดในอัปเดตนี้จะเป็นดาบเล่มนี้นะครับที่หาซื้อได้นะแล้วเขาบอกมีดาบใหม่ drop ด้วยนะ มีดาบใหม่ drop นี่ผมใช้ดาบนี้ นี่อันนี้นะครับ 6B อุ้ย 6B เลยนี่หว่า ถ้าอันนี้มันจะเท่าไหร่วะ16 ล้าน ถ้า16 ล้าน3เล่ม 3เล่มก็จะเป็น9ล้านเอ้ย 9B ได้ damage รวมได้1รอบอันนี้ก็นี่โอ้โห หมดเกลี้ยงซื้อได้ไม่กี่เล่ม รวมกันอีก1เล่มไข่2เล่มอ่ะแปลว่าผมต้องฟาร์มตัง มีคนถามวิธีการฟาร์มตังทำไงครับก็ตีมอนเนี่ยครับเห็นว่าตังก็เด้งออกมา เนี่ยเราก็ไปยืน AFK ไว้ครับไม่ต้องซีเรียสอะไรครับยืน AFK ไว้ ยืน AFK ทิ้งไว้ แค่นั้นนะครับวิธีการฟาร์มตังง่ายๆผมเก็บไว้เลยว่าให้คิสรุด้วยให้คิสรุยืนตี ให้คิสรุยืนตีแล้วก็ฟาร์มตังด้วยงั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เดี๋ยว ทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวขึ้น live stream เกม Arise นะครับผมเพราะว่าผมจะลงดันมดแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย